มัน ใหญ่ มาก นะ มัน
สุดยอดมากเลยครับ ดูถึง
ตีสอง
ตีสอง
โจอี้บอยอะค่ะ
ใหญ่ มันใหญ่มาก
หลับไปตั้งแต่ข้างหน้าแล้วค่ะ ตื่นข้างหน้าตี 3กว่าตี 4อะค่ะ แล้วก็เดินกลับมานอนที่นี่ต่อค่ะ
แต่โอเคนะครับแบบปลอดภัยทุกอย่างดีครับเหมือนแกสตันเบอรี่เคยไปป่ะอยู่ตรงข้างๆระยองนะ
คงเป็นเพราะสิ่งเดียวในความฝันคือวันเวลาที่เรายังรักดี
อาบน้ำรอไข่โจ
ร้อนครับยังไม่ได้อาบน้ำตอนเช้า
อาบน้ำรอไข่โจกับทีโบ
ที่เบิ้งครับ
เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า LOV
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ที่เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดดูเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
เพลงนี้นะครับผู้หญิงคนนั้นนะครับกรีดอายไลเนอร์ในนี่เลยฮะ ตั้งกระจกนะครับกรีดอายไลเนอร์นะครับ
วิธีคิดเราก็คือ ทำให้มันเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะที่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้ 48 ชั่วโมง อย่างเราเปิดเว็บไซต์เอาไว้เนี่ย ก็จะมีผู้คนไปโพสต์ข้อความ เช่น บางคนบอกว่าจองเต็นท์ไว้แต่นอนคนเดียว ใครไม่มีที่มาแชร์กันได้ หรือบางคนบอกว่าเนี่ยขับรถมาเหลือที่นั่ง2ที่ ใครสนใจแชร์กันได้ แล้วก็มันก็เกิดเป็นเริ่มเป็น community ย่อยๆ แล้วตรงนี้มันเป็นหัวใจของการทำ Music Festival คือเรื่องของการทำให้ คนที่รสนิยมคล้ายๆกันอยู่ด้วยกัน แล้วก็ ปฏิสัมพันธ์กัน
RAT รัด CAT cat BAT bat Listen one
ช็อกโกแลตซึ่งแฟชั่นจะทานต่อแม้ว่าฉันจะทานและโดนหลอกช็อกโกแลตซึ่งแฟชั่นจะทานต่อแม้ว่าฉันจะทานและมันไม่หลอก
ที่ลองกับความรักร้อยวิธีที่ลองเพื่อทำความรู้จัก มันเป็นแบบนี้
ขอบฟ้าที่เรา นั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ของเธอยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย
มันมีทุกสิ่งอ่ะ มันมีทุกแบบตืดก็มีแบบอินดี้ก็มี mainstream ก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบจะเอาอะไรอีกอ่ะ ถูกไหม พอใจหรือยัง
โลกสีความเพียงและเป็นสีเงา ความช้ำก็คงพื้นดิน ความแค้นจะเททบบนพื้นทราย คือคล้ายดังชีวิตไม่มีหัวใจ
มันใหญ่ มาก
สบายดีไหมเธอไปที่ไหน เดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุด แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ พยายามคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า เพื่อความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกปาดพายจากใจเขา
เดินหลายรอบแล้วค่ะพี่
เดินด้วยแล้วรู้สึกมันไกลกันมากไหมแล้วมันเดิน
ไกลเวอร์ค่ะพี่ถ้ามีรถกอล์ฟก็โอเคอะค่ะ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบา
ตอนแรกก็จะห่วงเรื่องห้องน้ำความปลอดภัยอาหารการกินนะแต่ว่าพอมาถึงแล้วแบบดีหมดเลย ตั้งแต่แบบรถเข้ามา staff เข้าตรงนี้จอดได้แค่นี้ ผู้ชมเข้าตรงนี้เวทีนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือแบบมันเป๊ะหมดเลยฮะห้องน้ำคือเข้าไปกี่ครั้งก็แบบสบายอะไรเงี้ยครับ
กอดกันหน่อยได้ไหม
วันนี้เราเตรียมแรงมาสู้กับคนดูครับรู้สึกว่าคนดูวันนี้ ต้องใช้พลังเยอะมากสู้กับพวกเขา
คนนี้สุขทุกนาทีที่ได้กอดกัน อยากจะกอดเธอไว้ ให้หัวใจฉันเคียงข้างเธอ
ประเทศไทยต้องการมิตรภาพอย่างมากครับ
ไม่คิดล่วงเกินแค่พออุ่นใจ เอ้าว่าไง
นัดเพื่อนกันที่เขาใหญ่ไปกินน้ำตก ตก ตก ตกใจ ไปเจอฝรั่งตัวโตก็บอก นัดเพื่อนกันที่เขาใหญ่ไปกินน้ำตก ตก ตก ตกใจ ไปเจอฝรั่งตัวโต
มันคือเขาใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่ไม่ใช่ มันคือโคตรมันโคตรมันใหญ่คือเขาใหญ่เขาใหญ่มากก็คือมันโคตรโคตร มันใหญ่มาก
บรรจงร้อยเป็นมาลัยสนุกถูกใจนักแม่ แม่ เป็นประจำทุกวันเวลา
พี่บอลครับ ตอนนี้ได้ครบแล้วครับ ครบแล้วด็อก3คนครับขอถ่ายรูปเลยครับ
มันมีศรัทธาเรารู้สึกมันมีศรัทธาอยู่แล้วมีความเชื่ออยู่ไอ้ศรัทธาตัวนี้มันทำให้คนทำอะไรบางอย่างซึ่งไม่เคยมีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงซึ่งเราชอบตรงนั้น
แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีก็แม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายคนไทยยังหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ตกลงทุกครั้งเท่าไรมันจะไม่จบอยู่ตรงนั้นคุณจะยังไงก็ต้องไป
สิ่งที่เราขีดเส้นใต้ไว้ตั้งแต่วันแรกที่เราคิดงานนี้ขึ้นมาก็คือมันควรจะเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นเทศกาลดนตรีที่ให้แรงบันดาลใจกับทุกคนที่มาอยู่ในงาน ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาเที่ยวงานนักดนตรีพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของซัพพลายเออร์ที่มาช่วยกันทำให้งานมันสมบูรณ์แบบเนี่ยเขาอยู่ในงานแล้วเขารู้สึกว่ามันเกิดแรงบันดาลใจที่จะกลับไปทำอะไรให้มันดีขึ้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ในชีวิตประจำวันก็ตาม
แค่เธอ แค่เธอ แค่เธอ
<laughs>